ที่วัดป่ารวก ตำบลหัวเวียง อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปางค่ะ พันเอกสมจริงกอรี รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง และวิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม รุ่นที่ หนึ่งทับหกห้า และรุ่นที่ สอง จัดจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง นะคะ จิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ร่วมกับเทศบาลนครลำปาง พระภิกษุสงฆ์วัดป่ารวก คณะครูนักเรียนโรงเรียนเทศบาล หก คณะครูนักเรียนโรงเรียนวิสุทธิวิทยากร และประชาชนจิตอาสาชุมชนรอบค่ายค่ะ พร้อมร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำนะคะ เพื่อจะเป็นการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ประโยชน์ในแปลงเกษตรสาธิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของทางวัดและโรงเรียน สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันของจังหวัดลำปางค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างความรักความสามัคคี และแสดงถึงความรักความห่วงใยของกองทัพบก และหน่วยงานทหารในพื้นที่ที่มีต่อพี่น้องประชาชนในชุมชนรอบค่ายค่ะ